ครับหมอธัญวัฒน์นะครับหมอผ่าตัดไทรอยด์นะครับก็วันนี้นะครับหมอจะมาบอกความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการผ่าตัดไทรอยด์นะครับก็คือ ที่คนเข้าใจผิดนะครับ เวลาเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับแล้วผ่าตัดส่องกล้องไทรอยด์ไม่ได้หมอตอบเลยนะครับว่าไม่ถูกนะครับถ้าเราเป็นมะเร็งไทรอยด์แต่ก้อนเราเล็กนะครับไม่ได้แพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลืองมากมายที่บริเวณ คอข้างๆนะครับเราสามารถผ่าตัดส่องกล้องไทรอยด์ได้นะครับ โดยการที่การผ่าตัดส่องกล้องไทรอยด์เนี่ยสามารถที่จะเห็นการแพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลืองบริเวณกลางคอได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถเอาไทรอยด์ออกได้เท่ากับการผ่าตัดแบบเปิดเลยนะครับอันนี้หมอยืนยันเลยนะครับว่าสามารถทำได้แล้วก็เอาไทรอยด์ออกได้หมดเช่นเดียวกันเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขึ้นกับความชำนาญของคุณหมอที่ทำการผ่าตัดนะครับว่ามีการชำนาญด้านการผ่าตัดส่องกล้องมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เราสามารถพิสูจน์หลังจากการผ่าตัดโดยการทำอัลตราซาวด์นะครับว่าการผ่าตัดสามารถทำการผ่าตัดไทรอยด์ออกได้ทั้งหมดเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับผ่าตัดเอาออกได้หมดไหมนะครับ แล้วก็ทำการสแกนอีกทีนะครับหลังการผ่าตัดว่าเอาออกได้หมดเกลี้ยงเรียบร้อยดีไหมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าผ่าตัดส่องกล้อง ทำไม่ได้ ในการผ่าตัดมะเร็งไทรอยด์นะครับหมอยืนยันเลยนะครับว่าสามารถทำได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเลยในเคสที่ทำไม่ได้เนี่ยคุณหมอผ่าตัดส่องกล้องจะบอกเองนะครับว่าเคสนี้นะครับไม่เหมาะกับการผ่าตัดส่องกล้องมะเร็งไทรอยด์นะครับเช่นเคสที่ก้อนมะเร็งเนี่ยใหญ่เกินไปนะครับ หรือก้อนมะเร็งมีการกินหลอดลมไปหรือว่ากระจายไปต่อมเหลืองข้างคออย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับถ้าทำไม่ได้คุณหมอก็จะบอกเองว่าทำไม่ได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ